เดี๋ยวทุ่มบอลนี่เป็นเฮียตงครับ นี่ครับแกกายใจชิบชิบจะจอดนะฮะ ค่อยๆขึ้นเกมครับของเดอะโมสครับยี่สิบนาทีครับมีเวลานะฮะ เซตกันดีๆครับขอให้ลูกแรกมาเร็วที่สุดครับ แหมหนุ่ยครับ จับบอลลงแล้วบอลมัน ลึกออกหลังไปเลยครับ เป็นลูกตั้งเตะของเพียบครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับตัวผู้เล่นเงียบหอคอยคู่ครับเซนเตอร์คู่ครับเฮียตรงหยอดมายังโมงครับเจ้าโยงแถวสอง ปั๊มครับคืนครับแหม คืนให้เฮียตรงครับจับบอลแล้วหาจังหวะวางบอลยาวแล้ว นี่ครับ ใจคอนี่สงสัยกะจะยิงครับ กะจะเพิ่มความหล่อให้ตัวเองนะฮะทางด้านของเฮียตรงครับยังทำไม่ได้ครับแหมนี่ครับสกอร์นำสามลูกครับเล่นค่อนข้างสบายอยู่นิดนึงครับทางด้านของเพียบครับ อ่าครับเดอะโมสครับลุยกันต่อครับยังมีเวลาครับโยงยัดมาครับให้หนุ่ยครับแม่ หนุ่ยครับจับลงไม่ได้อีกแล้วครับ ก็การเปิดยัดก็อาจจะห่างตัวอยู่นิดนึงครับ เสียทุ่มให้กับเพียบครับโดยเฮียตรงครับจอมทุ่มไก่ครับ ทุ่มไกลเลยครับให้ศูนย์หน้าครับเป็นทางด้านของปายครับ เปิดยาวมาปายดูดบอลลงลูกนี้แม่ยังโดนแย่ครับ ขวางสนามมาครับ ทางด้านขวาครับล็อกบอลครับแม่แล้วเกมครับ ลงตัวเปิดเข้าไปลูกนี้ลงตัวรับไปได้ครับของ The Most ครับเริ่มกันที่เจ้าโย่งครับพอสั้นๆครับแบงค์นี่ครับไขว้ส้นมาครับคืนครับ ให้วีครับ วีถ่ายด้านซ้ายครับหนุ่ย ล็อกบอลมาสวยครับหนุ่ยครับพอสั้นๆกับวีครับค่อยๆเซตครับ พาบอลกระชากขึ้นมาแทงมาลูกนี้ยังติดบล็อกครับแถวสองแล้วเปิดเข้าในอ่าแล้วเป็นบอลของเพียบเลยครับมาที่เกมครับเกมยัดมาลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าโย่งครับบอลลอยดูครับ อ่ายังได้เป็นลูกทุ่มนะ หรือว่าลูกสิบเก้านาฬิกาครับ บอลออกครับ เป็นลูกทุ่มของเดอะโมสครับทุ่มยาวมา แหมยกขาครับ ฝ่าวครับ แหมทำไมฝ่าวนี่หลุดเลยนะ ไปยกขาครับ ทุ่มครับโดยโลครับ เอเปิดลูกนี้ติดครับยังได้ทุ่มครับของ The Most ครับ วีครับแม่สปีดเร็วกว่าครับถึงสลังเปิดขึ้นมายัดมายังติดดองครับแล้วติงกดดับสองคนนี้ไม่ส่งครับ อีกแล้วครับดองครับจังหวะ ที่เด็ดที่ขาดครับจังหวะสุดท้ายครับ ติดดองครับ ดองกับเฮียตงครับ ลงตัวเลยครับคู่เซนเตอร์ครับของเพียบครับ ถือว่านั่นเลยครับ เฮียตงนี่เป็นคนที่เปิดบอลแม่นนะครับ วางขึ้นมานั่นแหละฮะติดทางด้านของฝ่ายครับเกี่ยวบอลลงกระดกขึ้นมาจะให้เกมครับ แล้วลูกนี้ครับหนุนด้านหลังครับ เป็นลูกฟาวครับของเดอะโมสครับเดอะโมสต้องพยายามหาประตูแรกให้เร็วที่สุดครับ ถ้าประตูแรกนี้ได้มาเร็วครับประตูที่สองนี่ ถือว่า ยังไม่ห่างครับขอให้ประตูแรกมาเท่านั้นครับต้องเปิดหัวให้ได้ก่อนครับกดเดอะโมสครับ มาที่เฮียตรงครับวางหยอดมา เจ้าโย่งครับนี่แม่ถ้าไม่ใช่เจ้าโย่งนี่ โป่งไม่ถึงนี่ ตรงทางด้านของ ฝ่ายแน่นอนครับแม่เฮียตรงนี่แกเปิดบอลมั่นนะครับ ยังได้ทุ่มอยู่นะ ปั๊มเปิดติดครับมาที่ดองครับ ติดปั๊มครับปั๊มจะแตะหนีลูกหนีครับแม่แรงไปนิดนึงครับแม่เจ้าตัวนี้เสียดายครับ ขึ้นมาครับวีครับแม่ อย่างจิ้มออกไปครับยังได้ทุ่มครับของเดอะโมสครับ ทุ่มมาครับ แม่จะพยายามกดแตะอกเข้าในครับบอลมันล้นออกข้างครับ เป็นทุ่มครับของเพียบครับโดยปั๊มครับ ยัง ชิงจังหวะสกัดได้ครับทุ่มกินแดงขึ้นมาครับทางด้านของปั๊มครับ ปั๊มนี่ต้องว่าเป็นนักเตะจอมยิงไกลครับ น้องวางเลยครับ อ่าลึกไปครับ ฟังมาไม่ดีครับ ไป มาโลเปิดติดโยงครับแล้วยิงสวนมาอ้าวแล้วสลับมาที่เสาสอง ไม่ออกนะครับเอ ปั๊มบอลนะครับเกม แล้วได้ครับเดอะโมสครับมาที่แบงค์แบงค์คืนโยงเปิดฉลับแล้วบอลออกครับ ได้ทุ่มอยู่ครับของเดอะโมสครับ ค่อยๆถ่ายครับด้านซ้ายครับแบงค์ครับ ตัดเข้าในมาครับหนุ่ย หนุ่ยกระชากมายิงติดครับแม่ แล้วเกมเร็วกว่าแล้วต้องเป็นโยงครับเคลียร์ทิ้งครับแม่ เกมนี่ก็สูสีกันมากครับ แต่จังหวะจบก็เป็นเพียบครับ จบได้ดีกว่าครับ ปั๊มไหลมาแม่ลึกเลยครับ จินตนาการนี่ล้ำเลิศครับ จินตนาการนี้ดีมากครับ ถ่ายทะลุช่องครับแต่เพื่อนวิ่งไม่ทันครับ ขึ้นเกมมาต่อครับของเดอะโมสครับแทงทางขวาไม่ถึงครับไป เออเพื่อนคุณปล่อยให้เล่นครับปั๊มที่บอลนะฮะแล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงครับ ทางด้านของแบงค์ครับหมายเลขสี่ครับของเดอะโมสครับ เอ้วันนี้ครับผู้รักษาประตู เป็นทางด้านของปีเต้ครับผู้รักษาประตูสัญชาติบราซิลครับวันนี้ครับงานง่ายครับยังไม่ได้เซฟจังหวะอันตรายเลยครับ กระโดดมาลูกนี้มงไม่โดนครับ ฟาง ขึ้นมาเฮียตรงครับ <laughs> มาถึง ผู้รักษาประตูจากบราซิลครับ เสียเต้ครับ ก็ไม่รีบครับแต่ก่อนนี้นำอยู่ครับ เปิดยาวไม่ผ่านโย่งครับ กลางเก็บได้ครับแบงค์พอสั้นๆครับวี วีชิปมาแล้วได้โมงแม่ยังติดดองครับ พยายามจะโมงเข้าด้านในครับหนุ่ยครับ เดี๋ยวเล่นขึ้นมาครับอยู่ที่โลครับพอสั้นๆครับปั๊ม ปั๊มแต่นี้มาได้สวยครับเข้ามาที่ปลายปลายโยกเข้าในหาเหลี่ยมแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหแม่ บอลนี้จะโค้งเข้าสามเหลี่ยมอยู่แล้วผู้รักษาประตูของเดอะโมสครับ ปัดข้ามคานได้ครับแม่ เกือบแล้วครับอย่างได้เตะมุมอยู่นะฮะของเพียบครับ ทางขวาครับโดยทางด้านของเจ้าแพ็ค เนี่ยสั่งเพื่อนดันเข้ามาข้างในครับดองนี่เติมสูงขึ้นมาครับคืนแล้วสั้นครับหนุ่ยตัดได้ครับดวลกับเฮียตรงครับหนุ่ยกระชากโดนซ้อนสองหนุ่ยดวลกับเกมครับ แล้วลูกนี้เป็นเกมครับน่าจะใช้มือครับ บอลข้ามแดนครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ บอลมันข้ามแดนแล้วครับ รอฟังนกหวีดครับ เป็นฟรีคิกครับ โดยโย่งครับวิ่งมากดติดดองอีกแล้วครับ หนึ่งสองมาสวยครับโลจะสวนกลับแล้วครับขึ้นมาสองต่อสองครับโลยิงด้วยซ้ายชันแลบแล้วลูกนี้โอ้โหแม่ ปฏิกิริยายังไวเลยครับเหนียวครับ super save ครับแม่ตัวเขานี่ถลำไปแล้วครับแต่แขนยังยาวครับ แม่ปัดลูกนี้ออกหลังครับแม่ เตะมุมครับของเพียบครับทางซ้ายครับ เป็นทางด้านของปั๊มครับยัดมาที่เสาสองยังปัดได้ครับแล้วไปโดนกระแทกครับฟาวครับแม่ นี่ครับดองนี่กะจะยิง ให้ประตูตัวเองให้ได้ครับแม่ว่ามันเป่าไปก่อนครับ พอสั้นครับมาที่หนุ่ยครับ เปิดติดครับยังเก็บได้ครับของเดอะโมสครับ แต่นี้มาครับวี ตัดเข้าในครับแม่ยังติดปั๊มครับ หลุดมาครับเกมตวัดยิงก็ฉลับครับเข้ามือผู้รักษาประตูของ เดอะโมสครับเล่นขึ้นมาครับพลิกมาสวยครับทางด้านของเจ้าเอเปิดยังติดดองครับนี่ครับเจ้าดองครับตั้งบอลแกดีเหลือเกินครับ เปิดขึ้นมาครับมีเวลาได้ตั้งป้อมแล้วทางด้านของหนุ่ยครับตวนโยกหลอกแต่งเข้าซ้ายถึงเส้นหลัง ยัดมาก็ยังติดแกแม่เกมรับของเพียบครับถือว่าสอนได้ดีครับ แหมปั๊มครับ เตะมุมครับทางซ้ายครับ เล่นสั้นครับวี วางมาที่เสาสองโลต้องมงทิ้งครับ ช่วยกันดีครับทางด้านของเพียบครับ เสียทุ่มครับทางด้านขวาครับทุ่มเข้าในได้โมงครับไม่ตรงครับ เราจะมีการเปลี่ยนตัวครับของเพียบครับ ส่งแพ็คครับกับ แชมป์ครับ ลงมาครับ แล้วดันทางด้านของโลครับไปเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับ วางยาวครับ โยงครับโหม่งมาที่แบงค์ครับ แบงค์จ่ายมาได้สวยครับนุย เข้าซ้ายยังไม่เปิดครับล็อกบอลขึ้นมาแบงค์ได้ตั้งป้อมครับมาจอจอยิงโอ้โหเจ้าโอครับ แม่ ยิงไม่ตรงครับ โอ้โหมีโอกาสจบไม่ลงอย่างนี้ครับของเดอะโมสครับ วางก็ติดครับผู้เล่นของ The Most ครับ พอสั้นครับแบงค์ แบงค์ลบมาหนึ่งแล้วโดนเกี่ยวครับ <laughs> แล้วเป็นปั๊มครับเกี่ยวด้านหลังครับ ได้ใบเหลืองไหมครับ ฟรีคิกครับตรงกลางประตูเลยครับ มาดูจังหวะที่จะลุ้นประตูครับเจ้าแบงค์ครับวิ่งมายิงแล้วข้ามคานครับแหม นี่ครับกำแพงของเดอะเพียบนี้สูงใหญ่ครับพยายามจะ ยิงให้ข้ามกำแพงนะข้ามก็บอลต้องข้ามผ่านไปด้วยครับแหม อ่าแล้วจ่าย สั้นไปครับตัดได้ครับนุย ดึงผ่านมาลูกนี้แล้วโดนเกี่ยวครับเอามาดูครับ จะเป็น จุดไหนครับแต่น่าจะอยู่นอกกรอบครับ แหมจังหวะฟาวนี่นอกกรอบครับแต่จังหวะล้มนี่ล้มเข้ามาในกรอบครับ แหม หาฟรีคิกครับของ The Most ครับ ที่จะลุ้นประตูครับอยู่ที่ลูกบอลนี้ทางด้านวีกับหนุ่ยครับ มาหนุ่ยครับสายยิงยังติดดองครับดองไปยืนตรงไหนบอลมาตรงนั้นครับ แท็กถึงบอลครับแหมแล้วตัวทางด้านของเดอะโมสซ้อนไว้ได้ครับโอ้ เดี๋ยวมาที่แท็กครับ ตัดได้ครับดองนี่ครับติดดองอีกแล้วครับเปิดมาลูกนี้แชมป์ไม่ทันครับ ต้องบอกว่าดองเนี่ย แก้ไขจังหวะบอลได้ดีจริงๆครับ อ่าแล้วจ่ายไม่ดีโลพยายามจะยิงยังติดบล็อกครับ แก้ไขมาได้ครับเดอะโมสครับตั้งที่วีครับวี เราได้ฟาวไปครับ โยงครับมองข้างหน้าครับหยอดมา แม่เลยไปหมดครับ แม่โลครับยังโหม่งได้ครับแหมจังหวะในการขึ้นโหม่งดีมากครับ บอลไปตกโดนมือครับทางด้านของหนุ่ยครับ แล้วเปลี่ยนตัวครับ ปลายครับลงไปแทนโลครับ การ rotation นักเตะครับของเพียบก็ถือว่า ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับ ต้องบอกว่า ตำแหน่งที่เปลี่ยนลงไปครับฝีเท้าที่พอกันเลยครับ ได้ทุ่มครับ เนี่ยตรงครับกระโดดมา โหนโหม่งแล้วออกหลังครับยังได้เตะมุมครับของเพียบครับ เตะมุมทางขวาแม่ถ้า รักษาสกอร์ความห่างได้ก็ เพียบที่จะเก็บสามทำได้ครับแม่แล้วยิงซ้ายครับแท็ก บอลนี้ข้ามครับเกือบ ได้ประตูครับ เปิดมาแล้วหนุ่ยเก็บลงไม่ได้ครับถึงกิเต้ครับ รักษาประตูจากบราซิลครับ เล่นสั้นครับให้เฮียตงครับ เข้ามาด้านในครับแท็กดีดไปด้านขวาได้สวยครับปั๊มครับมีเวลาแล้วยัดเข้ามายังติดทางด้านของเจ้าโยงครับ เปิดสวนขึ้นมาอยู่ที่แบงค์ครับแบงค์ตัดเข้าในเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับตอนนั้นพี่เต้ครับ จากบราซิลครับส่งเข้าประกวดนะฮะเป็นผู้รักษาประตูจากบราซิลนะฮะชอบ ออกมาทำประตูครับ ดองครับมาที่ปลายครับ โยงเอาสกัดไม่โดนแล้วไปแหมไปเกี่ยวครับทางด้านของปลายครับ เปล่าครับได้ฟรีคิกครับของเดอะมอสครับเล่นเร็วขึ้นมาตัดเข้าในมาได้สวยครับเจ้าวีตั้งป้อมแล้วซัดลูกนี้ไม่ตรงครับแหมจริงๆโอกาสก็มีครับสำหรับเดอะโมสครับนี่ว่าจังหวะจบก็ยัง ไม่แม่นพอครับ เป็นลูกตั้งเตะครับของเพียบครับ สกอร์ก็ยังนำอยู่ที่สามประตูต่อศูนย์ครับเตะโดยเฮียตงครับเป็นนักเตะที่วางบอลแม่นครับ แต่ว่าถ้าเปิดลูกโด่งก็ต้องมีต้องผ่านหัวเจ้าโย่งนั่นแหละครับโหม่งทิ้งออกไปครับ ได้ทุ่มครับของเพียบครับ เป็นทางด้านของดองครับจะเป็นคนทุ่มครับแม่ต้องบอกว่าช่วงหลังๆครับดองนี่ top form เลยครับในจังหวะเกมรับของเพียบครับ ระวังนิดนึงครับ นี่ครับจริงๆดองนั้นหม่งได้ก่อนครับแล้วโดนโอเข้าช้าครับกระแทกครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นนี่อาจจะล้มมาแล้วครับนี่เป็นดองครับ แขนหนาจริงๆครับ ถ้าเอาดองล้มได้นี่ต้องบอกว่าคนนั้นไม่ธรรมดาครับ ดองอย่าเป็นคนลองยิงเองครับแล้วจัดเข้ามาลูกนี้โอ้โหนี่ครับเป็นทางด้านของโย่งครับต้องมงทิ้งครับ ได้ทุ่มครับ ทุ่มเข้ามาดองครับขึ้นไปโมงแม่นี่ครับดองครับ ฟอร์มสดจริงๆครับอ่าแล้วเสียตำแหน่งได้ครับโอ้ ต้องลงมาซ้อนครับแชมป์แชมป์ใช้ตัวบังครับ ของบอลแล้วเปิดยัดมา เป็นลูกทุ่มครับของเพียบครับแม่ ทุ่ม จอมทุ่มไกลครับโดยเฮียตงครับทุ่มมาให้ดองครับ มาแล้วโยงครับ เคลียร์มาครับ ปั๊ม <laughs> ตะวันออกข้างให้ดีครับ ในทุ่มครับของเดอะโมสครับ หน่วยครับดวลกับปั๊มครับ แบงค์คืนวีตั้งป้อมยิงฉลับครับ เตะมุมครับทางขวาครับของ เดอะโมสหลุดมาแล้วแม่ยังยิงไม่ได้ครับ ยิงไม่โดนครับแล้วเพียบจะสวนไม่ผ่านโยงครับหนุนมาอ้าวแล้วติดหนุ่ย จับบอลลงไม่ดีครับนี่ครับเฮียตงครับ เข้าไปใช้ตัวบังครับ แม่แล้วหมดเวลาเลยครับแหมเชิญก่อนครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับอย่าเพิ่งออกมาครับจับมือนิดนึงครับแสดงสปิริตครับ นี่ครับจังหวะกระทบกระทั่งกันบ้างครับในเกมครับจบเกมก็ขอโทษกันไปครับเราเป็นสามแต้มครับของ เพียบ เอฟ ซี ครับแหมต้องบอกว่ามีลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวครับรอลุ้นถึงแมตช์สุดท้ายครับ คู่ต่อสู้ที่แข่งกันก็เป็นทางด้านของ โนซุปตาครับยังไงต้องขอบคุณนะฮะทั้งสองทีมครับเล่นกันอย่างมีสปิริตเลยครับไม่มีนอกเกมครับจบเกมก็จะไม้จะมือครับเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับ แล้ว